ปลูกครั้งเดียวเก็บกินตลอดชาติเลยค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้จะเป็นการปลูกหลังจากอ่ามื้อนี้จะเป็นวิธีการปลูกเห็ดครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้มีการ เพาะเชื้อไว้ซึ่งผมก็เก็บเห็ดมาจากป่านะครับค่อยๆเพาะไว้เรื่อยๆนะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับได้ประมาณเดือนกว่าแล้วตั้งแต่หน้าฝนมา ได้เวลาแล้วครับเพราะว่ามันช่วงนี้หน้าฝนมันจะ ปลูกง่าย โดยผมกับสิมีอันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ ตัวนี้ครับอันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดไข่บ้านเฮานี่แหละนะครับเป็นเห็ดยุโคกเห็ดป่าเฮากลับมาต่อเชื้อมาเห็ดนะครับโดยวิธีการขั้นตอนเห็ดเดี๋ยวจังมึงก้อนหนานี่ครับผมก็ที่มีวิธีบอกอยู่ส่วนตัวนี้จะเป็นเห็ดเห็ดปวก นะครับเชื้อเห็ดปวกเห็ดโคนนะครับภาคไทยก็ว่าเห็ดโคนแต่ว่าบ้านเฮาเราเห็ดปวกนะครับวันนี้ผมก็เห็ดต่อเชื้อไว้แล้วนะครับนี่ก็มีคนขอ ขอไปหลายแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เห็ดขาย ผมเห็ดผมเห็ดไว้สำหรับใส่ใส่สวนซื้อแต่ตัวนี้จะเป็นเห็ดระโงกครับเห็ดระโงกเหลือง นะครับเห็ดระโงกเหลืองซึ่งต่อเชื้อไว้แล้ว นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นอีกอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตับเต่า นะครับนี่เขาเรียกว่าเห็ดตับเต่า อันนี้ก็เหมือนกันครับคือเห็ดเชื้อไว้แล้วประมาณเดือนกว่าเดือนเกือบสองเดือนนะครับถึงหัวจะมีเวลา ลงเห็ดลงครับ แล้วถามว่า เมื่อนี้นะครับผมที่มีวิธีการเชื้อเห็ดแต่ละเชื้อเนี่ย มันก็ที่มีวิธีการปลูกคล้ายๆกันแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ เชื้อแต่ละเชื้อแต่ละเห็ดเนี่ยมันสิมักอยู่บ่คือกัน นะครับอย่างเช่นอ่าผมอยากยกตัวอย่างเช่นเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าตัวเนี้ยมันพืชที่มันเหมาะหรือมันอยากอยู่ อยู่ที่สุดนะครับชอบที่สุดคือต้นสแกนาหรือต้นนาเฮาต้นแก่บ้านเฮา นะครับหรือเฮาบ่มีก็เป็นต้นสโหนต้นสโหนที่ว่าดอกเหลืองๆนะครับที่ว่าเกิดอยู่เต็มหน้าเฮาแหละครับมันสิมาเกิด นะครับส่วนตับเต่ามันสิมาเกิด ส่วน ตัวเห็ดตะไคร้ เห็ดไคร้เฮาก็อยู่ต้นน้ำต้นมักอยู่ต้นจิกต้นตาดต้นกุงตามโคกต้นปลาเต็งลังหรือต้นเทกเฮาเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้ครับเห็ดไข่ แล้วก็ตัวนี้เห็ดปวก เห็ดปวกนี่ก็สิ มักอยู่จริงๆเราวิธีการเห็ดเห็ดปวกนะครับเห็ดปวกนี่เฮาจะต้องหาทางเดินของปวก นะครับหาทางเดินของปวกว่าหันที่สำคัญคือถ้าเห็นโคนปวกเนี่ยไปลาดได้ครับ วิธีการลาดเดี๋ยวผมมีวิธีการบอกไปเห็ดปวกนะครับอันนี้จะเป็นเห็ด เห็ดระโงก เห็ดระโงกมันที่อยู่ของตระกูลไม้ไมโครไลซ่านะครับที่มันตรงกันกับเห็ดไข่นะครับเห็ดตัวเนี้ยเห็ดระโงกพวกเนี้ยนะครับมันที่มักอยู่ เกิดอยู่กับต้นตระกูลยางยางยางนา นะครับยางนา นะครับหลักการก็คือว่าว่าไงคือไอ้พวกตระกูลไมโครไลซาเนี่ยมันจะเป็น เชื้อเห็ดที่ทำให้พืชไปไว้พืชตัวใด พืชตัวนั้นที่เติบโตเร็วนะครับเหมือนกับว่าไงคือมันจะไปพอเขาเชื้อเขาเอาตัวเนี้ยครับเอาสองตัวเนี่ยไปหดอยู่กับต้นยางต้นยางแต่สังเกตว่า คนที่บ่หด อ่า ด้วยเชื้อเห็ดพวกนี้ นะครับมันสิโตแตกต่างกันแบบเห็นชัดเลยครับอ่าแบบเห็นแบบ แตกต่างกันเลยเพราะว่าอย่างครับเพราะว่าเห็ดเผาะกับเห็ดเผาะบ้านเฮากับแมนครับเป็นตระกูลไมโครไลซาคือกันเห็ดเผาะเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายนะครับอันนั้นก็เป็นตระกูลไมโครไลซาเหมือนกันหรือเห็ดเห็ดฝุ่นนะครับเห็ดฝุ่นที่ว่ามันเกิดอยู่กับ ต้น ไม้ยูคานะครับเวลาเห็นปุ๊บมันดิฝุ่นเป็นฝุ่นฝุ่นเขาเรียกว่าเห็ดขี้ฝุ่นหรือเห็ดขี้ควาย นะครับตัวนั้นก็แมนคือกันนะครับแต่ว่าเฮาเห็ดผมมาเห็ดนี่ว่าได้กินพร้อมนะครับได้กินพร้อมตัวเห็ดไมโครไอไมโครไลซาเนี่ยมันจะมีประโยชน์ทำให้หนึ่งนะครับมันเวลาเนี่ยมันพอห้วยลงไปในพืชเนี่ยมันจะไปอาศัยอยู่กับหากไม้ นะครับหากไม้ต้นยางหรือต้นยางเขาเนี่ยครับมันจึงทำให้เกิด บอกไงคือมันจะไปเสียบอยู่กับต้นหากไอ้หากของต้นไม้เลย พอเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายครับเป็นเห็นว่าสังเกตเห็นคนคิดว่าภาพบ่คือเห็นว่าครับตาข่าย ตาข่ายหรือแหบ้านเขาครับมันจะเป็นทะแยงออกไปรอบต้นไม้นะครับ ดังนั้นพอมันขยายออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปซอยดึงครับไปซอยดึงธาตุอาหารต่างๆในดินครับทำให้ต้นไหนได้กินเนี่ยมากขึ้นแล้วก็โตได้เร็วนะครับแล้วมันเป็นอย่างไม่ได้ผลประโยชน์อย่างจาก การที่ไปก่อต้นไม้แล้วต้นไม้หลังจากที่ได้สารอาหารจากตัวไมโครไลซาแล้วหรือเชื้อเห็ดพวกนี้ครับมันก็จะไปทำให้ต้นไม้ใหญ่ต้นใหญ่กับต้นไม้หรือต้นยางเนี่ยใหญ่เร็ว กว่าปกติแล้วมันก็ทำให้ คือผลตอบก็ไงคือต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันต้นไม้ก็ได้สารอาหารจากการที่มันขยายแพร่เอ่อ คายเครือข่ายไปแล้วต้นไม้ก็ให้ผลตอบตอบประโยชน์ก็เชื้อราไมโครไลซาคืออะไรครับคือน้ำตาลครับ อ่าเพราะจากนั้นน้ำตาลปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวไมโครไลซา พวกนี้ พอมันได้อุณหภูมิหรือสภาพที่เหมาะสมนะครับมันจะเกิดมาเป็นเชื้อเห็ดพวกนี้ครับมันจะวนเวียนไปกลับไปกลับมานะครับ อ่าจากที่ผมได้อธิบายขั้นต้นแล้วครับว่าวิธีการ เห็ดแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันจังไดแล้ววิธีการปลูกเนี่ยจากคล้ายๆกันจะแตกต่างกันตรงที่พื้นที่นะครับและที่สำคัญครับเห็ดทุกอย่างเนี่ยต้องปราศจาก สารเคมีพวกปุ๋ยต่างๆนะครับถึงจะเกิดดีนะครับถ้าตรงไหนว่าเอาเชื้อไปแล้วหรือเห็ดวิธีแบบผมเนี่ยว่าเกิดเนี่ยหนึ่งต้องดูที่สภาพเดี๋ยวว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นจังไดครับมันมีสารเคมีหลายบ่มีใส่ปุ๋ยหลายบ่สารยาฆ่าหญ้าแม่นบ่ครับไอ้พวกนี้ครับบ่เหลือครับเชื้อพวกนี้จะตาย นะครับอ่ะมื้อนี้อ่าคลิปนี้สิเป็นการวิธีการสอนในการวิธีการปลูกเห็ดโคนหรือเห็ดปวกเขาครับมาครับ ขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เฮาขุดดินครับ ขุดดินนะครับแต่เห็ดปวกเขานะครับให้หาให้หาปวกเลยครับขั้นตอนแรกให้หาปวก อ่าโพ้นปวกว่านั่นก็หาวิธีหม่องทางที่ปวกมันยางไปครับถ้าเฮาบ่ได้ดี นะครับเขาก็มีวิธีคืออย่างครับเนี่ยเขาหาเศษไม้ครับ หากระดาษลังกระดาษจังซี่ครับเนี่ยหาลังกระดาษจังซี่ครับวิธีการออยเขาเรียกว่าการออย การออยนะครับ การออยปวกให้มานะครับเขาหาลังกระดาษจังซี่ครับ หาลังกระดาษจังซี่นะครับปวกมันสิมา เขาบ่มีปวกดีแต่ว่าหูจักนะครับ วิธีการออยแต่ในกรณีนี่ในสวนผมเนี่ยโชคดีคือผมมีโพ้นปวกแต่ก็มีทั้ง ครับ แล้วก็มีวิธีการนี่ครับ เราก็หาไม้ครับ หาไม้ไหมนะครับ หาไม้มาคุ้มไว้อย่างที่นะครับเนี่ยหาไม้อย่างที่เลย หาไม้ไม่หลายครับปวกมันสิมาอยู่ครับและที่สำคัญครับ อ่า ปวกปุ๊บเนี่ยถ้าผู้ใดมีฝุ่นครับฝุ่นก็คือขี้งัวขี้ควายบ้านเฮาครับที่ปราศจากสารเคมีด้วยควายบ้านเฮาก็ครับเนี่ยครับขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานะครับบ่แม่นขี้งัวขี้ควายโคขุนโคเลี้ยงหรือหมูนะครับให้เอาบ้านบ้านเฮาเพราะมันบ่มีสารเคมีบ่มีสารเร่งเนื้อบ่มีสารปฏิชีวนะครับ ให้เอาเอาปุ๋ยคอกก็ได้ครับมาใส่อีกครับอันนี้แต่ของผมบ่มีครับ ผมก็ใส่ครับเนี่ยจากนั้นครับเขาเอาตัวเชื้อครับเนี่ย นะครับตัวเชื้อ เชื้อเห็ดที่เขาเฮ็ดไว้ครับอันนี้เห็ดปวกครับเขาก็ห้อยเลยครับ เขาก็ลาดเลย ลาดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวปวกก็สิมาเองครับ เนี่ยนะครับปวกก็สิมาเองครับ เนี่ยเขาลากไว้ครับ อ่าลากไว้ครับเนี่ย ปวกเนี่ยครับเดี๋ยวปวกก็สิมาเองครับ อ่า อ่า อันนี้ครับสังเกตว่า เชื้อเห็ดผมเนี่ยจะมีถ้ามีไผมีเห็ดน้ำครบเนี่ยผมไปเอาตัวจาวปลวกครับจาวปลวกที่มันมีเชื้อแล้ว นะครับแล้วก็อันนี้เห็ดครับอันนี้เป็นเห็ดครับ เป็นเห็ดปลวกอันนี้ก็คือในดีครับจะเห็นผลดี นะเขาก็มาเห็ดครับจากนั้นครับ เขาก็ถมครับ ถมเลย ถมดินเดี๋ยวปลวกสิมาเองครับ เดี๋ยวปลวกก็สิมาอยู่กินเองครับ เหยียบเลยครับเหยียบเลย นี่ครับนี่วิธีการเห็ดครับและที่สำคัญนะผมชี้ย้ำว่าการเห็ดเห็ดปวกหรือเห็ดระโงกอย่างพวกนี้ครับ ปราศจากต้องพื้นที่นั่นต้องปราศจากสารเคมีทั้งสิ้นนะครับแล้วน้ำที่มาเห็ดจังที่บางทีพอช่วงนี้เป็นอย่างผมเขาไปรดน้ำ บางอันคนเห็ดตอนแรงเนี่ยท่านจะสามารถรดน้ำพร้อมเด้อแต่ของผมเป็นช่วงฝนหนาฝนครับมันดินมันชุ่มชื้นอยู่แล้ว นะครับเนี่ยเนี่ยวิธีการนะครับเราแล้วก็ว่า ว่าผมก็ตอบว่าได้ว่าเห็ดปวกมันที่เกิดขึ้นจักปีหรือสองปีเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมครับนะครับอ่า ต่อไปเดี๋ยวไปดูคลิปวิธีการ ปลูกเห็ดต่างๆอีกครับอ่าติดต่อไปครับไปก็จะเป็นวิธีการปลูกเห็ดอ่าตัวเห็ด ตัวเห็ดตับเต่านะครับเห็ดตับเต่านี่จริงๆแล้ว อ่ามันจะมาอยู่กับต้นสแกนานะครับต้นสแกนากับต้นสโหนที่ว่ามันเกิดอยู่ตามท้องไร่ท้องนาที่ว่ามันเกิดมาเป็นดอกสีเหลืองๆนะครับที่ว่าเขามาถอนชิมนะครับที่เขามามักกันละนะครับมันจะมาเกิดนะครับเขาก็มาผสมเลยครับนี่ในกรณีเนี่ย เขย่าก่อนครับเขย่าก่อนเด้อ นะครับเขย่าก่อน เชื่อมันนั่นครับเขย่าก่อน เนี่ยเห็นไหมครับมันนี่มันนี่ฟูเลยครับ อ่า นี่นะครับ นี่เขาก็ผสมกับ เขย่าครับอันนี้เห็ดตะไคร้ครับ ตะไคร้ เห็ดตะไคร้ครับ จริงๆแล้วเห็ดตะไคร้เนี่ย นะครับ อ่า เห็ดตะไคร้ครับ เราผมก็ที่ผสมกับ ตัวเห็ดระโงกน้ำเห็ดระโงกกับเขย่าด้วยครับ คำว่าเขย่านี่หมายถึงว่าให้มันตื่นโตครับเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้มัน ตื่นนะครับเพราะว่าบางทีเชื้อเห็ด มันอาจจะนอนครับดังนั้นเขา นะครับ ก็มีครับ จากนั้นครับผสมครับพอแล้วเขาก็มาเลยครับบัดที่นี่ ต้นจิกต้นซาดนะครับเป็นต้นจิกต้นซาดเท่านี้ครับบ้าน บ้านเฮานี่แหละอันนี้นะครับกัดใส่เลยเลย เพราะว่าอย่าง ในกรณีการในกรณีคือผมต้องการปลูกเห็ด เห็ดตะไคร้ นะครับเห็ดไข่บ้านเฮานี่แหละผมก็เลย เลียนแบบธรรมชาติแต่พื้นโชคดีครับพื้นที่สวนผมซึ่งติดกับเฮียนนี่แหละ ครับมันมีต้นต้นจิกต้นซาดนะครับผมกับจิโร่ยกันครับใส่ใส่หลักการเดียวกันครับ เนี่ยใส่หลักการเดียวกันครับคือนี่แหละ การขุดนี่ต้องขุดให้ถึง หากเลยครับ พอได้ถึงหากต้นไม้เลย ครับพอได้ถึงหากต้นไม้เลย แต่ไผ่มี ถ้าไผ่มีฝุ่นนะครับคือขี้งัวขี้ควายเขาเนี่ยครับคือเป็นขี้งัวขี้ควายธรรมชาติเขาเนี่ยครับ อ่า เนี่ยวิธีการครับ อันนี้ฝุ่นเขาก็เอาฝุ่น ใส่เลยครับนะมีฝุ่นใส่จากนั้นเขาก็เอาดินกบไปธรรมดามีไผ่มีใบไม้ นะไผ่มีใบคุ้มไว้ครับอ่านี่ครับ นี่ครับเขาก็ ปิดไว้ธรรมดาเนี่ยครับ เลยครับ นะครับนี่แหละครับวิธีการปลูกง่ายครับ อ่าวิธีการปลูกอันนี้คือวิธีการปลูกเห็ดตะไคร้ครับ อ่าวิธีการปลูกเห็ดตะไคร้ แล้วก็มาวิธีมามึงครับวิธีการเขาสิสังเกตได้ง่ายว่า พื้นที่ไหนที่ อ่าปราศจากปราศจากสารเคมีนะครับเขาสังเกตดูครับเห็นไหมครับทีนี้ นี่ครับ ใส่เดือนครับคือขี่กระเดือนบ้านเฮานี่แหละ มีขวยขี่กระเดือนหลายครับนี่ครับเนี่ย เพราะว่าอย่างครับเอาดัชนีวิธีการหูว่าพื้นที่ใดเป็นธรรมชาติที่สุดน่ะให้ดูสังเกตดูมีขี้กระเดือนครับนะครับแต่มีขี้กระเดือนก็แสดงว่า พื้นที่นั่นจะบ่มีสารเคมีครับเราสามารถจะปลูกได้เลย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับนี่อ่าอันนี้จะเป็นเห็ดครับอ่านี่นี่
ปวก
อันนี้เห็ดปวกครับเนี่ยอ่าเห็นไหมครับนี่ ไหนครับนี่เห็นไหมครับเห็ดปวกเลยครับเนี่ย นี่ครับจีเห็ดปวกครับอ่าเห็นไหมครับนี่จีเห็ดปวกครับ มันเริ่มจะมาแล้วครับอ่า นี่คือเห็ดปวกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่พื้นที่มัน นี่คือเห็ดปวกจริงๆนะครับนี่คือ เนี่ยของจริงครับนี่เห็ดปวกซึ่งเห็นว่าสังเกตว่าครับนี่ คือเป็นพื้นที่ที่ ผมเห็ดมาเรื่อยๆนะครับมองที่ผมอธิบายคลิปก้อนหนานั่นครับจะเป็นเห็นไหมครับ สังเกตครับเห็ดปวกเขาเกิดเริ่มจะเริ่มมีแล้ว นะครับอ่า สวัสดีครับขั้นตอนนี้จะเป็นต่อไปนี่จะเป็นขั้นตอนวิธีการปลูกเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกเนี่ยนะครับหรือเห็ดเผาะนะครับเห็ดระโงกหรือเห็ดเผาะมันจะเป็นของตระกูลไมโครไลซานะครับซึ่งจะทำให้พืชที่มันไป พึ่งพาอาศัยอยู่ที่รากเนี่ยจะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วมากครับซึ่งแตกต่างมากครับที่บ่ได้ใส่นะครับนะสังเกตมั้งครับ <coughs> เนี่ยต้นยางนะครับ เห็นไหมครับต้นยางนะแค่สามปีสี่ปีครับเห็นไหมครับ นะครับง่ายนะครับอ่าเห็นว่ารอบทั้งหมดแล้วครับทั้งสองฝั่งเนี่ยคือผมปลูกไว้ประมาณสามปีถึงสี่ปีครับซึ่งผมใช้ นะครับเชื้อไมโครไลซาจากเห็ดระโงกเห็ดเผาะ นะครับเห็ดเผาะที่ว่าผมมาต่อเชื้อไว้นะครับผมก็คอยเห็ดไปเรื่อยครับ แล้วก็วิธีการปลูกครับกับปลูกบ่ยากครับอ่าเห็ดระโงกเนี่ยนะครับการแรกครับนะเอามึงครับ มีเชื้อนะครับ อันนี้คือเชื้อเห็ดระโงกนะครับ อันนี้คือเชื้อเห็ดระโงกที่ผมต่อไว้นะครับเราสังเกตนะครับถ้าพื้นที่เนี่ยสังเกตว่าพื้นที่ของผมเนี่ย ที่อุดมสมบูรณ์นะครับเริ่มจะเป็นอุดมสมบูรณ์คือผมจะเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดครับเนี่ยสังเกตว่าผมจะตัด ตัดแต่งกิ่งของต้นไม้แล้วก็ทิ่มลงครับไต่โคนให้มันเป็นเลียนแบบธรรมชาตินะครับเมื่อมันเกิดธรรมชาติปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีตัว นะครับจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเป็นเหยื่ออย่างที่ครับแสดงว่าเริ่มจะสมบูรณ์ นะครับแล้วก็พื้นที่ ที่จะปลูกเห็ดพวกนี้ครับเห็นไหมเห็นไหมครับนะ ครับนะ มันจะเป็นเส้นใยครับเส้นใยของเห็ดต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายครับเห็นไหมครับ แล้วเขาดมมันสิหอม อ่ามันดมมันหอมครับนะวิธีการ ปลูกเขาก็ปลูกเลยครับเนี่ยเขาก็เทเลย เอาเชื้อเทลงไปอย่างสี่ครับ เทไปเลยครับเนี่ย จากนั้นเขาเทนะครับเทไปปุ๊บเนี่ยหันเขามีหันเขามีฝุ่นหรือขี้งัวขี้ควายนะครับผมย้ำคือขี้งัวขี้ควายจากบ้านๆเขานะครับบ่แม่นขี้งัวขุนนะครับเป็นน้ำเป็นน้ำแรงเขาเอาน้ำนะหดนะครับหดตามครับในกรณีนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนผมไม่ต้องหดนะครับหลังจากนั้นเขาเอาฝุ่นเอาหยางเอาใบไม้กบนะครับเขาเอาตัวนี้กบเลยครับที่นี่ เอาดินกบเลยครับหาใบไม้หาใบหยังครับเนี่ย เราเศษใบไม้เศษหยังของผมนี่เห็นไหมครับดิน ดินของผมจะงามครับนะเห็นไหมครับดินของผมจะงาม ครับ นะเขาก็เอา ตัวใบนี่ครับจากใบต้นยางต้นยางนี่ครับเพราะว่าเห็ดระโงกกับเห็ดเผาะเนี่ยครับมันจะชอบอยู่ตระกูลยางครับหรือต้นยางยางน้ำเฮาบ้านเฮานี่แหละครับ นะครับเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์ครับ อ่าเอากบไว้ครับ อ่ากบไว้ครับ กบไว้ทั้งสี่นะครับหาใบไม้ใบอะไรครับกบไว้นะครับ นะครับ ต่อไปครับเขา เห็ดระโงกเห็ดเผาะกับเห็ดแบบเดียวกันครับนะแบบนี้เลย นะครับและที่สำคัญนะครับคนไหนที่ อยากนะครับปลูกเห็ดระโงก อ่าเห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดตับเต่าหรือเห็ดเผาะนะครับผมแนะนำให้ปลูกเพราะว่าพวกนี้มันจะชอบอยู่ต้นยางครับต้นยางคือยางยาง ยางนาบ้านเฮาครับเนี่ยสังเกตครับต้นพยุงผม อ่าเห็นป่ะครับสังเกตว่าเมื่อผมเอาเชื้อพวกนี้มาห้อยเนี่ยมันสิไงไผกระท่วงครับไผกระท่วงว่ามันคือไง ผิดปกติกว่าผู้อื่นแต่ผู้อื่นเขาปลูกระยะสามปีสี่ปีคือกันคือต้นน้อยๆต้นยูแค่ซ้ำนี่เองครับแต่เป็นสามปีสี่ปีของผมไงซ้ำนี่ครับเห็นป่ะครับ อ่านะครับพื้นที่กับปลูกครับเนี่ยพื้นที่ครับผมจะปลูกไว้หมดเลย ผมจะปลูกไว้หมดเลยนะครับต้นยุง ต้นยางนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์แล้วก็ติดตามผมไปเรื่อยนะครับอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ